สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารเย็นของเราหลังจากกลับไปหาหมอมาแล้ว เราก็จะมี หมอสั่งห้ามหลายอย่างเลย แต่ให้กินพวกปลาพวกไข่พวกอะไรพวกนี้ได้ พวกเนื้อไก่ได้เนาะ อันนี้เพราะเราไม่กินเนื้อหมูกับเนื้อวัว เราก็ใช้ปลาไข่เนี่ยซื้อมาแพ็คหนึ่ง เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามา กินกับ มันฝรั่ง เดี๋ยวเราจะไปอบด้วยกันนั่นแหละแต่อบปลาก่อน แล้วก็จะมีขึ้นช่ายที่เราปลูกเองไว้มีกะหล่ำปลีคุณหมอสั่งมาว่าเออให้กินกะหล่ำปลีดี ผักใบเขียวอ่ะเนาะเราก็เลยเอาถั่วนี่ใส่ไปด้วย แล้วเมื่อกี้ต้มไอ้น้ำไอ้เนี่ย ลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็มีพุทราจีนขิง แล้วก็เห็ดหอมแล้วก็แบ่งมาใส่ด้วยหน่อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะใส่เป็นรองพื้นผักไป ส่วนเค็มอะไรไม่ให้หมอไม่ให้กินเลย แต่ว่าเราก็ติดหน่อย ใส่พริกไทยดำกับลูกผักชีโรยๆไปหน่อย เนาะ แล้วเราก็เหลือไอ้นี่อยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> ไอ้ที่ว่าสำหรับใส่กับบะหมี่เย็นน่ะ มันจะไม่เค็มไงอันเนี้ย โรยไปหน่อยนึง เพราะว่าถ้ามันไม่มีรสเลยเราก็กินไม่ได้หรอก อืม เนาะก็เอาหน่อยนึงเนี่ยคลุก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 ไว้ เดี๋ยวเราเอาปลาเนี่ยอบ ใส่ไอ้หม้อ เนี่ย ไร้น้ำมันก่อน พออบดีแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผักพวกนี้ตามลงไปอบ ถ้ากินแบบนี้แล้วก็ไม่กินข้าวละ เพราะมัน มีแป้งและน้ำตาล เพราะว่า เราโรค <laughs> เป็นคอเลสเตอรอล แล้วก็เม็ดเลือดแดงเม็ดเล็กก็ต้องกินผักใบเขียวกินปลากิน เนื้อไอ้เนี่ยกินไก่กิน ไข่เยอะๆใช่ไหมเม็ดเลือดแดงได้เพิ่ม แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องปรุงรสชาติที่ ไม่ ทำร้ายคอเลสเตอรอลไปด้วย เออเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหูดับกันด้วยว่ายังไง เดี๋ยวเราต้มไอ้นี่กันก่อนดีกว่าเนาะทำอาหารก็ด้วยนี่ค่ะ เราเรียงปลาไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปอบก่อน สักยี่สิบนาทีเนาะตั้งไว้ยี่สิบนาทีก่อน เดี๋ยวมันสุกแล้วอะไรแล้วกลับด้านเราจะก็ค่อยเอาผักลงไปใส่ ขณะ ขณะที่ยายกำลังเอ่ออบปลาอยู่ใช่ไหม เราก็เอามันฝรั่งที่สไลด์ไว้เนี่ย เอามาต้ม เอามาต้มให้พอสุกนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้าอบมันหรือไม่ไม่ต้องอบก็ได้ เออลองพื้นเลยก็ได้เนาะกับไอเนี่ย มันจะสุกยาก กับถั่วคุณหมอบอกว่าให้ทานผักพวกนี้นะ เพราะว่าเลือดเราน้อยใช่ไหมเออเราก็ต้องเชื่อคุณหมอ ขณะเดียวกันเอ หมายถึงเอ ยาอะไรเราก็ต้องกินเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราต้มให้ พอสุกนิดหน่อยไม่ต้องสุกเยอะนะคะ เนี่ยมันก็สุกพอดีกันนะกับไอ้ปลาที่เราอบไว้เมื่อกี้เนี่ย ค่ะผักเราต้มไปแค่ห้านาทีเนาะมันก็สุกละ แต่เราจะต้องกระมังมาลองก่อนที่จะใส่กระชอนเพราะไม่ไม่งั้นน้ำร้อนเนี่ย มันไปทำให้ท่อข้างล่างไอ้เสียหายหมดเนาะ ร้อนอยู่ <laughs> นี่ค่ะเนี่ยเราก็จะได้ผักแล้วเดี๋ยวเราไปลองจาน เดี๋ยวพอปลาสุกเราก็ทานได้เลยเนาะมาทานกันค่ะ นี่ค่ะ ผักเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะมีมันฝรั่งมี กะหล่ำปลี เนาะมีถั่ว นี่ แล้วเราก็จะใช้ ไอ้ที่เราต้มไว้อะเหลือเราก็อย่าทิ้งมันก็จะมีทั้งขิง ทั้งพุทราจีนทั้งเห็ดหอมแล้วก็เก็บไปบ้างแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ ทำแกงจืดวุ้นเส้นทำอะไรกินของเราและนี่มันดีมากเลยนะเนี่ย ไอ้ขึ้นช่ายเนี่ยมันลดคอเลสเตอรอลความดันสูงดีแต่เราไม่ได้เป็นความดันสูงแต่ว่า เออเราเอามันไปลดไอ้คอเลสเตอรอลซะหน่อย เนาะเดี๋ยวออกนิดนึง เอาไว้โรยหน้าปลาก็ดีเหมือนกัน เนาะอ้าว เสียงปลาเราเด้งแล้วเรียบร้อยใช้ได้ ไหม้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เออนี่ มาค่ะ อืม เนาะเรียบร้อยละ นี่ไง กรอบทีเดียวเจียว ทำกินภาษาแก่ของเราเนาะ กินอะไรก็ได้ที่มันเป็นเพื่อสุขภาพ เกรียม คือถามว่าทำไมเกรียมไปนิดเราชอบไง <laughs> มันจะกรอบไปหมดเลย ถ้าเกรียมเนี่ยมันจะกรอบใช่ปะเออนะ เนี่ย มันที่มันดำนิดนึงเนี่ยมันดำไอ้นี่ไงพริกไทยกับไอ้ ไอ้ลูกผักชีอ่ะเนี่ยโรยโรยหน้ามันเข้าไป เห็นไหม แค่นี้เราก็ได้แล้ว แต่ถ้าว่า มันไม่สะใจหรืออะไรยังไงใช่ไหม เราก็โรยน้ำน้ำสลัดใส่ไปได้นิดนึงนะนิดนึงนิดนึง อย่าไปโรยเยอะโรยตรงเฉพาะพวกผักอ่ะ อย่าไปโรยตรงปลาเดี๋ยวปลามันนิ่มหมด เนาะนิดเดียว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 นะคุณหมอนะ นิดเดียวนะสัญญาสัญญาสัญญานี่แล้วเราก็เอาอันนี้โรยไป เนี่ยใบขึ้นช่ายโรยหน้าไปเห็นไหมคะ น่าทานมากเลย ได้อีกเมนูเพื่อสุขภาพแล้วเห็นปะคะ อยากกินอะไรก็ได้ง่ายๆแต่มันเป็นเพื่อสุขภาพดีที่สุดเลย เย็นแล้วห้าโมงกว่าแล้วมานั่งดูเด็กๆเล่น แม่เขาไม่สบาย พ่อเฮงก็เลยต้องมาดูลูกให้ เนี่ยก็จะเล่นกัน ยายก็หาข้าวให้เขากินแล้วล่ะ นี่ยายเพิ่งทำอาหารเสร็จมานั่งกินกันนะ อาหาร อาหารเย็นของยายเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ นี่ เสร็จละนะจ๊ะเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีนี่ ยำซุกินี่กับยำหัวไชเท้า <laughs> เอามาแกล้มเพราะมันจืด <laughs> กินไม่ได้ เออเนาะ เออเราไม่ได้กินรสจัดหรอกแต่ว่าเออให้มันมีมิติของอาหารหน่อยสิ นี่ค่ะ เขี่ยๆดู เนาะมันก็จะมีผัก มีมันฝรั่ง ที่กะหล่ำปลีที่คุณหมอแนะนำมาถั่วลันเตา โรยหน้าด้วยไอ้เนี่ย มัน ไอ้เนี่ย ขึ้นช่ายเนี่ยรู้มานานแล้วว่าเขา ลดคอเลสเตอรอลเนี่ยเราเพิ่มลดด้วยไอ้พุทราจีนกับไอ้นี่หน่อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวทานข้าว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเด็กๆมันสนกัน มาโค้ชกันที่อาหารดีกว่าเนาะ เพราะวันนี้ยายกลับมาจากโรงพยาบาลที่ฟังหมอรู้สึกเพลีย เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไงอืมยายก็ไม่รู้หรอกอืม เนาะ ก็คือสรุปความได้ว่าวันเนี้ยอ่ะถ่าย ทำไปกินไปนะอืม สรุปความได้ว่า เอ่อ อาการยายก็จะดีขึ้น จากวันแรกเนี่ยร้อยกว่าเดซิเบลที่เข้าไปในหูขวาเนี่ย ไม่ได้ยินเลยเลย พอเสาร์ที่สอง ลดลงมาเหลือแปดสิบกว่า พอเสาร์นี้เสาร์ที่สาม เหลือหกสิบกว่าเหลือหกสิบกว่า แสดงว่าอาการดีขึ้น คุณหมอก็ชม เพราะว่าเราปฏิบัติตัวดีเรากิน อยู่ดี เรากินไม่ใช่กินอยู่ดีแบบนั้นหมายว่าเรากินของมันมีประโยชน์ไงใช่ไหมหมอสั่งอะไรเราก็ไม่ดื้อไม่ไม่ซนเลย อืม กินผักใบเขียวแล้วกิน กินยาอืม แล้วก็ไอ้ น้ำนมราชสีห์อ่ะ เราก็กินทุกวันต้มกินชงเป็นชาแต่อันนี้กระติกนี้เราชงไอ้นี่ น้ำขิงกับ พุทราจีนแล้วก็เห็ดหอม อันนี้มันแก้ลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดื่มแทนน้ำไปเลยนะเป็นมื้อเย็น อันนี้ยายรู้สึกว่าอากาศมันเย็นหน่อยนะ อากาศมันเปลี่ยนเนี่ยฟ้ามืดหมดเลย เนาะเนี่ยเรามากินตัวเนี้ยปลาเนี่ยจะกรอบมากเลยใช้มือหยิบ <laughs> มันเป็นปลาไข่แล้วก็ มาอบอย่างกรรมวิธีที่บอกเมื่อกี้เนี่ยอืม เราจะไม่ใช้น้ำมันไง เนี่ย มันก็จืดนิดๆอ่ะแต่ว่า เราราดซอสลงไปละ เพราะไอ้ปลาพวกนี้มันจะเป็น มันจะมีรสเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วใช่ปะ อืมมันก็จะไม่เลี่ยนมาก แล้วเมื่อกี้ตอนใส่อ่ะ เราหมักด้วยซอส เย็นของไอ้ญี่ปุ่นไปนิดนึงที่คุณแม่น่ะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ สัญญา <laughs> มันก็เลยเออมันทำให้ไม่คาวไงเพราะปกติมันก็ไม่ได้คาวเลยตัวเนี้ยอืม อ่ะ กินกับผัก นะ อืม เราก็มีนี่ ยำซุกินี่ ตัดแก้เลี่ยน <laughs> ไทยๆเนาะแบบไทยๆอืม เราก็มาอัปเดตอาการก็คือว่า หมอก็ชม ว่าโอเค หูยายดีขึ้น อืม มีโอกาสที่จะกลับมาได้ยินสูงแต่ว่าตอนเนี้ยกลับกลับไม่ได้ยินเนี่ยมันประมาณหกสิบมันลดลงเหลือไอ้ที่ว่ามันตื้อไปเนี่ยจากร้อยกว่าเนี่ยลดเหลือหกสิบ หกสิบกว่ากว่า หมอก็เลยเปลี่ยนยาชุดใหม่ให้ เป็นยาบำรุงมั่งฮะไอ้ไอ้สองชุดแรกอ่ะ มันเป็นยารักษาโดยตรง ตอนเนี้ยมีทั้งรักษาแล้วก็ บำรุง นะเขาก็จะบำรุงให้เรา อืม ให้มันดีขึ้น ยายก็ปฏิบัติตัวดีเนาะ คือเคร่งครัดกับหมอปฏิบัติตัวในที่เนี้ยเราไม่ดื้อกับหมอหมอให้กินยาอะไรเราก็กิน หมอไม่ให้กินอะไรเราก็ไม่กินแต่เราแอบใส่ซอสไปนิดนึง <laughs> เนาะมันก็ต้องมีหน่อยอ่ะอืมไม่ว่ากันนะอืมมื้อเย็นเราก็ จัดเบาๆเราอย่าจัดมากเพราะว่าในความเห็นของยายโอนะนอกจากเราจะปฏิบัติตามหมอสั่งแล้วเนี่ย โภชนาบำบัดเนี่ยสำคัญที่สุดเลย อืม กินให้มันได้หมู่อ่ะอืม มันได้หมู่อาหารของเขาอ่ะ เนี่ยเนี่ยขิงเนี่ยไอ้ที่เราต้มไว้อ่ะ เหลือเราก็ไม่ทิ้ง ต้มน้ำไปดื่มน่ะ เราก็เก็บไว้ใส่นู่นใส่นี่กินของเราเห็นไหมอืม มันก็อร่อยอ่ะอืมกินแบบนี้ แล้วปกติ ยายโอก็กินแบบนี้อยู่แล้วมันเป็นกิจวัตรประจำวันที่ว่าเรากินผักกินอะไรเป็นอาชีพอยู่แล้ว เรากินใส่มังอืม เนี่ย พุทราจีนอร่อยนะมันเพิ่มรสชาติให้อาหารที่เราต้มน้ำไว้อะอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยของพวกเนี้ย เอามาปรุงอาหารได้อืม อร่อยด้วย อืม นะคะ ถั่ว มันฝรั่ง อืม ครบหมู่เลยนะ ปลา แค่นี้อิ่มละ เย็นนี้ อืม ถ้า เรามีอายุอ่ะ เราจะไปกินของสดของเผ็ดของดิบของคาวเหมือน สาวๆหนุ่มๆมันไม่ได้ เพราะระบบย่อยเราอ่ะ มันไม่เหมือนเดิม แต่ปกติอ่ะ ยายโอก็ไม่เคยกินของดิบของอะไรเลยยกเว้นปลาดิบนะ <laughs> คือจะไม่กินของอะไรที่มันไม่สุกไม่กินของเผ็ดไม่กินของรสจัด เพื่อรักษาตัวเองดีมาตลอดแต่วันหนึ่งพอหกสิบกว่าเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าร่างกายเราอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่มีอะไรที่การันตีได้เลยว่า ร่างกายของเราเนี่ย มันจะไม่มีเอฟเฟกต์ในทางร้ายขึ้นมา ถูกไหม ดังนั้นเราเตรียมเตรียมตัวเราให้ดีที่สุดไว้ก่อน เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับร่างกายเราเนี่ย ร่างกายเราจะยัง มีพลังที่จะต่อสู้กับมันได้ ถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะ นะ ลองดูเลยทำแบบเนี้ย อืม ยายเชื่อในเรื่องเนี้ย ในเรื่องโภชนาบำบัด มันควบคู่ไปกับ สารอาหารและสมุนไพรไทยนะอย่าทิ้งนะ ดีทุกตัวเลยขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากๆเลย ที่มีให้มาเนาะ กับทุกกำลังใจเลยที่ให้ยายมายายขอบคุณมากๆเลยเนาะ เนี่ย คุณปัญตาน่ะ โอ้โห สุดยอดแห่งสมุนไพรเลยตรงนั้นตรงนี้มา แล้วก็แนะนำมากับคุณกวีอ่ะคุณกวีศรีมกรก็ดีนะ แนะนำสมุนไพรนั่นนี่โน่นมาก็ดีจังเลย อืมกับกำลังใจทุกกำลังใจจากคุณป้อมคุณพยาวคุณทุกคุณเลยคุณสุภาคุณทุกคุณเลยบางทีมันก็เอ่ยชื่อไม่หมดหรอกเนาะเพราะมันแก่บางทีมันลืมไง พอพอแก่ปุ๊บเนี่ยบางทีเรานึกชื่อนึกหน้าออกเราจะเอ่ยชื่อเอาลืมอีกแล้วเอ๊ะเขาชื่ออะไรอย่างเงี้ยอืม เออเข้าใจกันนะภาษาแก่นะคุยกันยามเย็นอาหารเย็นภาษาแก่ อย่าอย่าลืมนะคะโภชนาบำบัดเนี่ยห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยอ๋อ กินไว้ มันดีที่สุดเลย สำหรับ การต่อสู้เราเคยแข็งแรง ไม่เคยเป็นอะไรเลยตากฝนตากแดดทำงาน สมบุกสมบันมากแล้วไม่เคยเป็นอะไรเลยนะเป็นก็แค่กินพาราเม็ดสองเม็ดรุ่งขึ้นเราก็ตะกายไปทำงานได้ แต่พอมันมาหกสิบเจ็ดเนี่ย ไม่ได้ละ <laughs> คือมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง ฝืนไม่ได้จริงๆอืมเนาะ อืม นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอรับประทานอาหารต่อก่อนแล้วกันเนาะลากันด้วยคลิปแบบนี้แหละ <coughs> ขอบคุณนะคะ ทุกคำแนะนำทุกกำลังใจที่มีให้มาเสมอกับความช่วยเหลือที่ดีๆ ขอบคุณที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ